แยกแยก
เออ
ชักจะเริ่มอยู่เดือดแล้วครับท่านผู้ชม
มาชกคู่เอก
คู่เอกชักจะเริ่มเดือดแล้ว
อ่าชนะน็อกได้คนได้หนึ่งพันมา
เริ่มจะเดือดแล้วเริ่มเดือดเริ่มจะมัน
นอกเหนือจากค่าตัว เออ
เอาฟ้ามีชัย อินทรีแดง
มา
เริ่มเดือดเริ่มเดือดยังไงฟ้ามีชัยอินทรีแดงเสียบขวา
เออ
สับ สับขึ้นเปียวชัยเสียบสับเสียบอินทรีแดงเสียบขวาเสียบซ้ายเสียบซ้ายฟ้ามีชัยเสียบเอาสับ เอาเอาดันดันดันมา
เออ
ดันดันไล่แขนสับ เอา เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเอาแล้ว
มา โอ้โห
คู่นี้อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาท่านผู้ชม สับเอา
มา
มันจะไปยากอะไรมาเสียบมา เยอะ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 
โอ้โห
หมดยกหมดยกหมดยก
ปู
โอ้โห
ปูพัชรีกับพี่สุทนทำได้วะเนี่ย โอ้โหทำได้ยังไงเนี่ยงบประมาณแค่เนี้ย โอ้โห ตายเลยพี่ทนเอ้ยแกจัดอย่างเงี้ยตาย <laughs>
มาติดตามกันต่อครับยกที่สามของมวยคู่เอกในรายการในวันนี้
เร็วเงิน
อินทรีแดง
เงินอัดฉีดเพียบเลย
ได้แดง เงินอัดฉีดเพียบนะครับไม่ต้องกลัวฟ้ามีชัย มา มาแล้ว ล็อกในอินทรีแดงเสียบซ้าย เสียบขวาอินทรีแดง เอายังไง คอยยักเอา ข้าตะเกียบข้าตะเกียบมือหน่อย
แม่กองเชียร์เราเชียร์สนุกด้วยกันทั้งสองฝั่ง มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขามาฟ้ามีชัยอินทรีแดง เสียบฟ้ามีชัย เสียบอินทรีแดง แล้วก็เอา หักเหลี่ยมล้มลงไปฟ้ามีชัย
แม่ถือว่าน้ำใจนักกีฬาดีมากเลยนะแดงอ่ะเห็นไหมเห็นคู่ต่อสู้เพียงพล้ำไปไม่ซ้ำเติม
ขยับขยับ อินทรีแดง มาลัดเสียบฟ้ามีชัยเสียบอินทรีแดงเสียบอินทรีแดง ฟ้ามีชัยยังไงสับเสียบอินทรีแดงสับฟ้ามีชัยเอาลัดเสียบอินทรีแดงเสียบฟ้ามีชัย เอาแยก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 
แม่สมก็เป็นคู่เอกในค่ำคืนนี้เลย เอายกกันได้สนุก
ไม่มีใครยอมใครนะครับ บัดมาอินทรีแดง แทงไปฟ้ามีชัย
ไปอยู่ที่เสียงระฆังเลย มา
ยกสามแล้วครึ่งทางเอามัดฟ้ามีชัย
ดีๆต้องเอามาออกมาโชว์
ขยับเสียบอินทรีแดงเสียบฟ้ามีชัย เสียบอินทรีแดงเสียบฟ้ามีชัยเอา
เอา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 
มา
ไม่
หมดยกหมดยกที่สาม
ไม่ไม่ เนี่ย
อ้าวให้คนละพันเลยนะ
เออ ให้คนละพันนะถ้ามึง
เอาให้สนุกนะ
เออ
มึงน็อกได้จากประตูอีกหนึ่งพัน
เออถ้ามึงน็อกได้อีกหนึ่งพันอีก
เอาไอ้อินทรีแดง
เออ
อินทรีแดงฟ้ามีชัย
มา
เร็ว ทำได้ทำออกได้ออกไม่มีอะไรจะเถียงแล้วฟ้ามีชัย มาเสียบ อินทรีแดง เอาเอาเอายักยัก ยัก เอาเสียบฟ้ามีชัยแยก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  ยังไม่แน่ไม่นอนคู่นี้ เอาแข้งขวาฟ้ามีชัย เสียบ อินทรีแดง ครับฟ้ามีชัย เสียบอินทรีแดงล็อกมาล็อกล็อกล็อกยังไงยังไงเอา แยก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  ขยับฟ้ามีชัยแข้งขวา เอามัดมา อินทรีแดงเสียบซ้ายแข้งขวา
เอา
ขวาอินทรีแดง ซ้ายฟ้ามีชัยครับอินทรีแดง
โอ้โห
เอาแล้ว
ยังไม่หยุด
ศอกเข่า
โอ้
มากันทั้งนั้น คู่นี้ ยังไม่หยุดยังไม่หยุด เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแยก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  เอาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้ว ยังไงอินทรีแดง ขยับขยับล็อกเสียบอินทรีแดงเสียบ ฟ้ามีชัยเอาเอา เสียบพุทธแดง เสียบขวาอินทรีแดงแข้งขวาฟ้ามีชัยตับเสียบอินทรีแดง เสียบฟ้ามีชัย เสียบขวา ยังไงขวาไปยังไงยังไงโอ้ อินทรีแดง ยังไงขยับขยับ เอาแล้วไงแข้งขวาฟ้ามีชัย ซ้ายอินทรีแดง ยังไง หมดยกหมดยกที่สี่
โอ้โห เอาปีหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวประตูทำบุญสองพันเลย ให้หมดตัวแล้วประตูอ่ะ เนี่ยนะหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ต้องมี
อย่างนี้
อย่างนี้หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ต้องมีอย่างประตูหนึ่งคน อ๋อนี่เนี่ยมันมีความสุข
เอายกที่ห้ายกสุดท้าย
เออ เฮ้ยมึงอย่าแตะมือกันเด้อ ประตูประตูอย่าพึ่งมวยยังต่อยกันไม่เสร็จ เฮ้ยอย่าแตะนะเฮ้ยถ้าแตะมึงอดเลยนะคนละพันนะ
ทำได้ทำ
เออออกได้ต้องออกเร็ว
ออกได้ออกทำได้ทำฟ้ามีชัย
เออ
เอา
เอาเออ
ล็อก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 
เออ
แยกแยกแยก
ต่อยมารู้ที่ว่าต่อยยังไงให้ได้พันเอ้ยไม่แตะเอ้ย
ไม่แตะไม่แตะ
เออแตะอดเลยนะ เออต่อยกันมาตั้งสี่ยกเหลือแค่ยกเดียวเนี่ย เอ้ยอย่าแตะลูกเอ้ยไม่เอาไม่เอาอดนะหนึ่งพันน่ะ เออแพ้ชนะ หนึ่งพันหนึ่งพันอีกแค่สามนาที
ยังมีเวลาเหลือ
เร็วเอออีกสองนาทีเออเออ
ยังมีเวลาเหลือใส่เข้าไปทั้งคู่ เสียบไป
เออ
เสียบอินทรีแดงเสียบฟ้ามีชัย
ไป ไปเออ
เอา ยังมีเวลายังมีเวลา
ออกออกออกเร็วเร็ว
เวลายังมี เวลายังมีทั้งคู่
เร็วเวลายังพอ
เอาฟ้ามีชัย
มา
ทำได้ทำออกได้ออกแข้งซ้ายแข้งขวา
เออ
ฟ้ามีชัยเอาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ครับ
เออถ้าปีกองเชิดแล้วไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่เชิด มาแล้วปีกองเชิดไม่ว่ากันแล้วแบบเนี้ย ที่สุดแล้วเออ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันที่สุดของที่สุดแล้วมวยแบบเนี้ย เออ อย่าแตะมืออย่างเดียวอะเอามา มาป้าบ เออ
มาแล้วต่างฝ่ายต่างไม่เข้า
มามา เออ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจ
มึงได้คนละพันแน่นอนนะจากคุณจากคุณทัศนัยวงไทยเนี่ย
เอา สารวัตรให้พลพันธ์
ท่านสารวัตรกำนัน
สารวัตรกำลังรับกำนัน
เอ อไป
หมดยกหมดยกสุดท้าย
มามามาขึ้นขึ้น
เอาดูกรรมการตัดสินอย่างเป็นทางการ
อ่ะดูกรรมการตัดสินยังเป็นทางการเอาท่านขึ้นเลยเดี๋ยวมวยคู่ต่อไปจะได้ขึ้น
เอากรรมการรับไปคะแนนไปที่หนึ่ง
อ้าวท่านที่หนึ่ง
รับไปคะแนนไปที่สอง
ครับท่านแล้วขึ้น เออท่านที่สอง
รับไปคะแนนใบที่สามหันไปทางด้าน
อ่าถือพื้นอ้าวฝ่ายแดงเป็นผู้ชนะ
ฝ่ายแดง
ครับ
อินทรีแดง
ครับถืออย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงไอ้
สิงห์พายัพ อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงลูก
มึงชกกันสนุกเดี๋ยวรับเนี่ยคนละพันลูกเดี๋ยวรับคนละพัน
คนละพันคนละพันจาก